อ่าได้
คืออันนี้คือเราจะมาลองทำ เขาเรียกอะไรนะศัพท์จริงๆแล้วคือเป็นไอซ์
เราจะมาลองทำ ice bath เวอร์ชันแช่มือพี่
โอเค
อ่ะแต่ว่าอันนี้อันเดียวกันอ่ะจริงๆจริงๆมือเนี่ยเย็นที่สุดนะ
<laughs> เออ
มือเย็นที่สุดเพราะว่ามือเนี่ยเส้นประสาทเยอะมากครับ
ฮะ
มือกับเท้าเย็นที่สุดเวลาลงไปแช่ทั้งตัวที่ที่จะ
เออ
เรียกว่า เจ็บก่อนอะคือมือ
อ๋อเหรอ
อ่าและเท้าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เราก็มา
โอเค
test กันว่ามันจะเย็นขนาดไหน
ซึ่งซึ่งผมถามก่อนว่าเราทำอันนี้คือเพื่อประโยชน์อะไรนะเราได้ประโยชน์ <laughs> ประโยชน์จากอันนี้คือ
อ๋อ เอ่อจริงๆมันมีประโยชน์เยอะมากแต่ว่าอันที่ผมได้เลยคือหนึ่งช่วยทำสมาธิสองมันจะทำให้พี่รู้สึก
อ่า
ตรงชื่อเลยครับมันจะเย็นลงครับ
อืม
คือสมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่พี่เหนื่อยมากรู้สึกแบบ
ครับ
เวลาเหนื่อยๆมันจะมีอาการแบบเหมือนปวดหัวร้อนนอนใช่ไหมอันเนี้ยจะช่วยได้
อื
อ่า ครับ
มโอเควิธีการนี้คือเราต้องยังไงบ้างฮะ
เราก็แช่ลงไปเลยครับ
นี่
จริงๆมันต้องมีนิดนึงก็คืออ่ะหายใจเข้าออก ยาวๆนิดนึงให้แบบ relax relax นะพี่แล้วพี่ก็แช่เลย
<laughs> ครับ
นี่ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะอยากคุยกับผมเราเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีนึงเพราะว่าเนี่ยอ่ะเนี่ยฮะ
ครับ ดูเขาชิลมากเลยนะ
ก็แช่อย่างเงี้ยนะครับลงได้เลยครับเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรฮะเอาอยู่อย่างเงี้ย
ผมลงเลยใช่ไหม
แต่แป๊บนึงมันจะเริ่มเย็นนะครับ แป๊บนึงมันจะเริ่มเย็นอันนี้มีใครจับเวลาอยู่ไหมเนี่ย
โอ้โหครับ
อ่ะ
โอ้โห
ไม่
มันเย็นมากเลยอ่ะ
ดีดีที่ถามนะเนี่ย ไม่งั้นผ่านไปเป็นสองนาทีแล้วไม่ได้ถาม
แล้วผมต้องทำไงผมต้องหายใจเหรอหรือผมต้องทำอะไร
หายใจหายใจเข้าออกครับ แล้วถ้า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 รู้สึกว่ามันเย็นมากนะพี่พี่ต้องรีแลกซ์แบบว่าหายใจรู้สึกแล้วผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลาย
เหรอ
นี่นะ เดี๋ยวมันจะหายเจ็บครับเดี๋ยวมันจะหายเจ็บเดี๋ยวมันจะหายเจ็บ
อ๋อเหรอ
ค่อยครับเดี๋ยวมันจะหายเจ็บ
โอ้ย
เดี๋ยวมันจะหายเจ็บ
นี่ผมบอกเลยนี่ผมไม่ได้ acting เลยอันเนี้ย
<laughs>
โอ้ยไม่ดูคุณชิลมากเลยนะ
มัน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 จะโอเคพี่เดี๋ยวมันจะหายเจ็บมันจะ
อ่า
เรากี่นาทีนะสองนาทีเหรอโอเค ผมแช่บ่อย <laughs> ผมแช่บ่อย
อ่าคุณบอกว่าแช่แล้วเราจะ relax เหรออันเนี้ย
relax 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 ผ่อนคลายพี่ผ่อนคลายผ่อนคลาย relax relax ผ่อนคลายผ่อนคลาย
เอาง่าย relax
ผ่อนคลายฮ่าฮ่า
อ่า
relax เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
อ่านี่คือกำลังใจผมเยอะมากเลยนะรอบๆเนี้ย
เฮ้อ <laughs>
อ๋อ ผมไม่น่าชวนเอ่อ ผมรู้สึกว่าผมคิดผิด โอเคผมรู้สึกดีขึ้นนะว่าแบบมันไม่ได้เจ็บมาก
อ่าใช่ไหมมันไม่เจ็บมากแล้วตอนนี้เริ่มโอเคละ
ใช่เริ่มโอเค
อืม ก็หายใจไปเรื่อยครับ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเนี่ยสองนาทีมีค่าพี่นานเลยแม่ตอนเนี้ยนานสองนานเนาะ
จริง นี่นี่กี่นาทีแล้วฮะ
ยังไม่จบที่ <laughs> ยังยัง
หนึ่งนาทียังเนี่ย
สัญญาว่ามีคนจับเวลาอยู่
นี่ถามจริงนี่คุณไม่เจ็บเลยหรือว่าคุณ acting แบบคุณพยายามทำหน้าชิล
ชินชินครับชินมันมันจะมันจะชินพี่เพราะว่าพอทำบ่อยๆมันก็จะรู้ว่ามันก็ประมาณนี้แหละ
เพื่อให้ เอ้ยแต่น่าเหลือเชื่อนะว่าว่าตอนหลังผมอยู่ได้ขนาดนี้
ใช่
โอเคผมเอาได้ใช่ไหม
ได้ได้
โอ้โห
อืม มือมันจะแดงๆนิดนึง ไม่เป็นไรพี่ไม่ตายแน่นอนรับประกันผมลองทำมาแล้วหลายรอบแล้ว
โอ้โหแต่มันโหดมากเลยนะแต่ว่า
อืม
ความ Amazing คือ ผมว่าไอ้ช่วงนาทีสุดท้ายเนี่ยคือไม่เจ็บแล้ว
ใช่แล้วพี่จริงๆพี่ให้อยู่ห้านาทีก็อยู่ได้
แล้วแล้วผมมารู้สึกว่าจริงไอ้ตอนที่บอกว่าเออต้อง relax แต่คือโอ้ใช่แต่ตอนนี้มือผมแข็งมากเลย มือผมขยับไม่ได้แต่คือตอนนาทีแรกอ่ะ คือผม relax ไม่ได้จริงๆคุณแทบบอกให้ผม relax นี่คือแบบ คือผมแบบหายใจอย่างเงี้ย แบบแรงมาก
เอออย่างนั้นมันจะยิ่งเจ็บ
เพราะมันไม่ไหวเลยอ่ะเพราะมันมันเจ็บมากเลยอ่ะแล้วเราควรทำแบบนี้แบบ
อืม
บ่อยบ่อยขนาดไหนฮะคุณแทบ
ก็จริงๆถ้าเกิดเป็นมือเนี่ยครับบางทีวันไหนแบบวันไหนแบบพี่รู้สึกแบบเครียดๆมากเนี่ยครับก็สามารถเอาหัวลูกน้องไม่ใช่ล้อเล่นเอามือมาจุ่มได้
<laughs> เอาคนละจุ่มไป
ก่อนประชุมก่อนประชุมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค เออ
เออได้แล้วก็มันก็จะมันก็จะมันก็จะช่วยให้เรารู้สึกแบบรีแลกซ์มากขึ้นทำได้ตลอดเลยเพราะว่ามือเนี่ยมันทำง่ายไหมครับน้ำแข็งนิดเดียว
โอเค relax แล้วจริงๆอ่ะไอตอนที่เราลงไปเมื่อกี้เนี่ย
อืมลงทั้งตัว
เหมือนสมองเรามันไม่ไม่โฟกัสอะไรแล้ว
ถูกต้องถูกต้องคือพี่
คือเราลืมทุกสิ่ง
ลืมลืมหมดลืมหมดเพราะมันจะต้องโฟกัสกับหายใจไม่งั้นเจ็บ
จริง
อ่าถ้าไม่โฟกัสจะเจ็บแล้วไปลงของจริงที่ลงทั้งตัวครับก็
มันก็ความเย็นเท่านี้
ประมาณนี้ครับเย็นเท่านี้
โอ้โหเหรอ
แต่ว่ามือมันเย็นที่สุดไงฮะถ้าพี่ทนมือได้ที่อื่นทนได้หมดเพราะว่ามือเนี่ยเจ็บสุดละมือกับเท้ามือกับเท้าบางคนก็จะแช่เท้าก็ได้เหมือนกันหลักคล้ายกัน
โอเค ให้คุณแท็บทิ้งท้ายเอ่อดูนิ้วผมยังไปไม่ค่อยได้ให้คุณแท็บทิ้งท้ายนิดนึงว่าสำหรับคนที่แบบอยากจะลองหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
มันจะต้องยังไงหรือควรลองไหมหรือควรยังไงบ้างอ่ะ
ครับควรอยู่ในที่ที่ถ้าลองมือก่อนนะครับอย่าอยู่ในที่ที่มีคนดูอยู่ด้วยอย่าทำคนเดียว
มา เออ
เผื่อเผื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าร่างกายมนุษย์เนี่ย
ใช่
react กับของพวกนี้ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่าแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าโอเคก็ค่อยๆเพิ่ม step ไปทีละนิดแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยควรจะมีคนอยู่ด้วยเสมอ
อืม ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้แบบว่าหายเครียดเลยแบบลืมทุกสิ่ง
ถูกต้องถูกต้องครับจริงๆอยากให้ไปอ่านในเอ่อไป search ใน Google แล้วก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ ice bath ได้ว่ามันมีประโยชน์ยังไงเหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดไม่แน่ใจจริงๆก็ปรึกษาคุณหมอก่อนก็ดีครับ
อืม โอเคครับงั้นลองไปดูนะฮะ
อ่าครับ อืม
ครับผม